สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1เราจะมาเรียนเรื่อง วิทยาการคอมพิวเตอร์สื่อดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศกับการดำเนินชีวิตจะเป็นไงเรามาดูกัน โดยจะมี2แบ่งหัวข้อหลักๆนะครับ ก็คือวิทยาการคอมพิวเตอร์การดำเนินชีวิตและสื่อดิจิทัลกับการดำเนินชีวิต ตัวแรกเลยก็คือวิทยาการคอมพิวเตอร์กับการดำเนินชีวิตก็คือเรียนรู้ศาสตร์ทางด้านคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดออกแบบเว็บไซต์นู่นนั่นนี่ ใช่หมดละครับ โดยจะได้มาการคิดค้นทฤษฎีใหม่ๆเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆที่เคยมีมาแล้วแต่เราคิดค้นขึ้นมาใหม่ก็คือนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ส่วนต่อมาก็คือวิทยาการคอมพิวเตอร์คือไงก็คือเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาค้นคว้าทฤษฎีการคำนวณทางคอมพิวเตอร์ และทฤษฎีการประมวลผลสารสนเทศทั้งด้านซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์และเครือข่าย จะเห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับวิทยาการคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย ส่วนต่อมาก็คือการพัฒนาซอฟต์แวร์คือยังไงก็คือ ทักษะการเขียนโปรแกรมด้านภาษาต่างๆเช่นภาษา Python ภาษา C ภาษา Java เพื่อนำไปใช้อะไร นำใช้งานใช่ไหมก็คือการเขียนโค้ดออกแบบเว็บไซต์หน้าต่างต่างๆการดูแลระบบต่างๆให้ลูกค้านี่ก็คือ อยู่ในทักษะการเขียนโปรแกรมทั้งหมดเลย ส่วนต่อมาก็คือ วัฏจักรการพัฒนาระบบ โดยจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อขั้นตอนนะครับก็คือตัวแรกก็คือ planning ก็คือการวางแผนเราจะต้องวางแผนว่าเราจะทำอะไรยังไงส่วนต่อมาก็คือวิเคราะห์ความต้องการอย่างเช่นลูกค้าต้องการให้เราออกแบบระบบนู่นนั่นนี่เราก็ มีการวิเคราะห์ออกมาในขั้นตอนต่อมาก็คือการออกแบบดีไซน์ก็คือสิ่งที่เราได้จากการวางแผนการวิเคราะห์ความต้องการมาแล้วก็คือจะเป็นการส่วนออกแบบ หน้าเดสก์ท็อปหรือส่วนต่างๆของเว็บไซต์ของเราก็คือส่วนต่อมาก็คือการพัฒนาระบบหลังจากที่เราออกแบบแล้วจะเป็นการพัฒนาระบบ คือ พร้อม ที่จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปในการติดตั้งระบบการติดตั้งระบบคือการนำไปใช้จริง ทดลองจริง ประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายก็คือการซ่อม บำรุงระบบก็คือเราจะเป็นผู้ดูแลในระบบที่เราสร้างขึ้นมาว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ก็จะมีทั้งหมด6ข้อประมาณนี้ ส่วนต่อมาก็คือโครงสร้างการควบคุมระบบคอมพิวเตอร์จะมี3ตัวก็คือหน่วยรับข้อมูลประมวลผลข้อมูลการแสดงผลข้อมูลก็คือ input process output การรับ การประมวลการส่งออก ส่วนต่อมาก็คือการสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์สื่อสาร เป็นการสื่อสารข้อมูลโครงสร้างและโปรโตคอลของระบบเครือข่าย รวมถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะ เมาส์คีย์บอร์ดแป้นพิมพ์เครือข่ายอินเทอร์เน็ต ก็ถือว่าใช่ นะครับ ส่วนต่อมา การนำไปใช้งานด้านกราฟิกก็คือมัลติมีเดียก็คือนำคอมพิวเตอร์เนี่ยไปใช้ในด้านการออกแบบประมวลผลสร้างภาพ การจัดภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวและเสียงที่เรา ได้ศึกษามาทั้งหมดแล้วก็คือข้างต้นจะออกมาในรูปแบบนี้ ส่วนต่อมาก็คือการประยุกต์ใช้งานอย่างชาญฉลาด สร้างระบบสารสนเทศที่มีความชาญฉลาดหรือปัญญาประดิษฐ์ เรียกสั้นๆว่า AI ครับที่เรารู้จักกัน ส่วนต่อมาคือการคำนวณและการประยุกต์ใช้งานระดับสูงก็คือส่วนนี้ นำไปใช้ประยุกต์งานระดับสูงที่มีการประมวลผลการคำนวณความยากระดับซับซ้อนเราต้องมีการศึกษาที่มีความรู้ระดับหนึ่งถึงจะทำงานตัวนี้ได้ ส่วนต่อมาก็คือสื่อดิจิทัลกับการดำเนินชีวิตนะครับ หัวข้อที่ 2 ก็คือ การทำงานบนพื้นฐานสัญญาณดิจิทัลที่มี ขนาดแน่นอนแทนค่าด้วย0และ1ข้อดีคือความผิดพลาดน้อยและสัญญาณแอนะล็อกมีขนาดสัญญาณไม่คงที่ซึ่งอาจจะถูกรบกวนและมีข้อผิดพลาดได้ง่ายคือยังไง ก็คือ องค์ประกอบของสื่อดิจิทัล มีอะไรบ้างที่เราเห็นก็คือ 1 ข้อความเสียง ภาพนิ่ง วิดีโอ ภาพเคลื่อนไหว คืออะไร ก็ได้จากการ วิดีโอ YouTube อันนี้ก็ถือว่าใช่ TikTok นู่นนั่นนี่ที่เขาทำคลิปออกมานี่ก็คือสื่อดิจิทัลใช่หมดเลยนะครับ ประเภทของสื่อดิจิทัลที่เราเห็นและรู้จักกันแน่ๆก็คือเว็บไซต์ CD-ROM ส่วนประกอบของคอมโทรทัศน์นี่เราก็คุ้นเคยอยู่แล้ววิทยุดิจิทัล มีมานานแล้วพอดแคสต์อันนี้เราก็พอได้ดูบ้างโปรแกรมประยุกต์จากการเขียนโค้ดนู่นนั่นนี่ ประมาณนี้นะครับ6ตัว ส่วนต่อมาก็คือข้อดีของสื่อดิจิทัลมีอะไรบ้าง 1. ความคงทนมีคุณภาพคงทนผิดพลาดหรือผิดเพี้ยนได้ยาก กู้ข้อความจากเทปที่ถูกบันทึกด้วยระบบดิจิตอลได้ง่ายกว่าแอนะล็อกมันมีความหลากหลายและทันสมัยยิ่งขึ้นแล้ว ข้อที่2ก็คือสามารถนำไปใช้ในการใช้งานได้หลากหลายวิธียังไงคือข้อมูลที่จัดการเก็บ รูปแบบดิจิตอลเป็นข้อมูลที่สามารถเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบการอื่นๆได้เยอะและหลากหลายส่วนต่อมาก็คือการ สามารถ ผสมผสานกับสื่อรูปแบบอื่นได้นำสื่อดิจิทัลรูปแบบหนึ่งมาผสานกับสื่อดิจิทัลอีกรูปแบบหนึ่งการออกแบบ ตัวนู่นนั่นนี่ให้มาลงตัวกัน ส่วนตัวท้ายก็คือสามารถนำมาปรับแต่งใช้งานได้ง่ายก็คือการปรับแต่งสื่อประเภท ภาพถ่ายวิดีโอหรือคุมเสียงให้ดีกว่าเดิมโดยการใช้แอปพลิเคชันในการมาประยุกต์ช่วยนะครับ ข้อเสียเรามาดูกันของสื่อดิจิทัลคือเป็นสิ่งที่สามารถนำไปกระทำความผิดได้ง่าย เช่นการนำภาพของบุคคลอื่นมาตัดต่อเป็นภาพ ลามกอนาจารการนำผลงานของผู้อื่นมาทำซ้ำกับสื่อที่มีลิขสิทธิ์ ส่วนนี้เราต้องมีความระวังในการใช้งานสื่อดิจิทัลให้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าหลงในทางที่ผิดศึกษาข้อมูลเยอะๆ และจะเกิดผลดีและไม่เกิดผลเสีย ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ เราไปพบกับเรื่องกันต่อไปกัน